สวัสดีครับผม พีเพ นะครับ วันนี้ พีเพ ผมจะมาแกะกล่องแล้วก็พรีวิวนะครับผมกับสมาร์ทโฟนนะครับของยี่ห้อ Realme นะครับรุ่น จี ที Neo สาม นะครับเป็นรุ่นที่วางจำหน่ายนะครับในราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับผมในการวางจำหน่ายที่ Thai นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ครับ แรม แปด จิกนะครับ รอม สองร้อยห้าสิบหก จิกครับ ซี พี ยู ตัวนี้ใช้ตัวนะครับ Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย นะครับรองรับคลื่น ห้าจี นะครับและสามารถรองรับ fast charge ที่สูงสุด แปดสิบ วัตต์ครับ ชาร์จ ศูนย์ถึงห้าสิบ ประมาณเกือบเกือบ สิบห้า นาทีถือว่าเร็วมากครับในการใช้งาน ตัวนี้ครับผมใช้หน้าจอ AMOLED นะครับรองรับการ touch นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับผมถือว่าความเร็วในการใช้งานถือว่าสุดๆแน่นอนครับกับตัวนี้ความเร็วนะครับเกือบเกือบเท่าตัวนะครับผม Snapdragon ซีรีส์ที่เป็นท็อปๆของรุ่น Snapdragon เลยครับผมในการใช้งานนะครับสวัสดีครับผมเดี๋ยวผมจะทำการแกะกล่องให้ดูเลยครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ ผมก็ทำการแกะกล่องเลยนะครับกับเจ้า จี ที นะครับผม Neo สาม นะครับ อันนี้คือภายนอกกล่องนะครับก็จะเป็นลวดลายแบบนี้เลยครับนี่ครับรองรับ ห้าจี แล้วก็จะมีครับผมสเปคบอกว่าสามารถชาร์จนะครับผมความเร็วสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบ วัตต์นะครับ ซี พี ยู ใช้ Dimensity นะครับ แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ รองรับคลื่น ห้าจี นะครับแล้วก็ตัวเลนนะครับใช้ Sony นะครับผม ไอ เอ็ม เอ็กซ์ นะครับผม เจ็ดหกหก โอ เอส กันสั่นนะครับนี่เลยแล้วก็ตัวนี้ครับผม แรม แปด นะครับรอม สองร้อยห้าสิบหก จิกนะครับเป็นโลโก้ที่วางจำหน่ายที่ Thai นะครับนี่เปิดเลยนะครับ ก็จะมีนะครับผมคู่มือนะครับของ Realme นะครับแล้วก็ตัวเครื่องครับตัวเครื่องที่ผมได้มาครับก็คือสีขาวนะครับลวดลายก็เป็นลวดลายนะครับที่ทาง Realme นะครับออกแบบอารมณ์เหมือนรถแข่งนะครับนี่เห็นไหมครับว่าเหมือนอารมณ์รถแข่งครับผมว่าสีขาวคูลโคตรสวยเลยครับผมโหการจับรู้สึกว่าไม่หนักมือมากนะครับสัมผัสแรกที่ผมจับมาครับตัวเลนส์นี้รองรับห้าสิบเลยครับผมห้าสิบล้านเลยนะครับผมเลนส์หลักนะครับก็จะมีเลนส์หลักแล้วก็เป็นเลนส์วายนะครับอยู่ที่มุมกว้างนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเก้าองศาครับแล้วก็เป็นเลนส์แบบว่าเลนส์ macro นะครับสี่เซนติเมตรนะครับในกล่องครับก็จะมีเคสนะครับมาให้เรานะครับนี่เลยมีเคสแล้วก็มีหัวชาร์จนะครับนี่หัวชาร์จของ Realme นะครับก็จะมีสเปคบอกนะครับสามารถชาร์จได้สูงสุดนะครับนี่เลยครับเห็นครับว่าตัวนะครับหัวชาร์จสามารถชาร์จได้สูงสุดนี่ครับแปดสิบวัตต์เลยนะครับไม่ได้กักสเปคเลยนะครับหัวชาร์จแล้วก็ตัวนี้ครับผมก็นำไปชาร์จนะครับผมกับสายชาร์จของเจ้า Realme ได้เลยครับนี่ถือว่าไม่ได้กักนะครับผมกับสเปคของ Realme นะครับถือว่าให้มาถือว่าคุ้มครับผมกับตัวนี้แล้วก็จะมีนะครับผมเข็มจิ้มซิมนะครับอยู่ตรงนี้นะครับนี่ก็จะประมาณนี้ครับในกล่องนะครับมาดูนะครับผมตัวเครื่องนะครับของเจ้า Realme นะครับตัว จี ที Neo สาม นะครับ ขอแกะเลยครับ นี่ปึ๊บ หู คือ สวยงามมากเลยครับ เดี๋ยวผมขอแกะตัวนี้ออกก่อนนะครับ หูรู้สึกว่าสีขาวคือ สวยงามมากเลยครับ ดูครับก็จะมีโลโก้นะครับ ของ Realme แล้วก็เป็นลวดลายนะครับ ที่ทาง Realme บอกว่าออกแบบนะครับ ผมอารมณ์ให้เหมือนรถแข่งนะครับ ซึ่งผมว่าตัวนะครับผม body คือสัมผัสแรกผมรู้สึกว่า มันจับแล้วกระชับมือดีมากนะครับผมในการใช้งานนะครับ ติดฟิล์มนะครับผมเป็นฟิล์มใสจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับผม ลำโพงนะครับเป็นลำโพงคู่นะครับผมสตูดิโอนะครับ นี่ก็เสียงลำโพงนะครับผมกับเจ้า Realme นะครับผม จี ที Neo สาม นะครับกับลำโพงนะครับเป็นลำโพงคู่นะครับ
ตั้งแต่วันที่เจ้าหมดใจ ตั้งแต่ใจบ่มีสิส่งออกไปความคิดฮอดหลาย ความฮักเบิดใจ เฮ็ดคือจั่งปลาเข็ง บ่มีหัวใจ คือจั่งกอกล้วยบ่มีก้านใบคือจั่งเห็ด นี้นั้นบ่มีเจ้า
เสียงลำโพงคือดีมากเลยครับ มีมิติมากครับ ผมรู้สึกว่าในเสียงลำโพงของเจ้าตัวนี้เสียงเบสนะครับ เสียงทุ้มออกมา ถือว่าทำงานไม่ได้ขี้เหร่นะครับผมกับลำโพงตัวนี้นะครับ นี่เลย นี่ครับเป็น Type C นะครับผม เป็น Type C มาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับผมในการใช้งานนะครับ โอเคครับผมกับ Type C นะครับ ตัวนี้นะครับผมตัวนี้ขับเคลื่อนโดยใช้หน่วยความจำนะครับ สองร้อยห้าสิบหก จิก แล้วก็ใช้แบบ ยู เอฟ เอส นะครับผม สามจุดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ครับผมใช้ตัว ซี พี ยู นะครับเป็น Dimensity นะครับ ที่กระบวนการผลิตนะครับอยู่ที่ ห้า นาโนเมตร ผมว่าถือว่ารวดเร็วครับ แล้วก็ประสิทธิภาพไม่ด้อยกว่าตัว Snapdragon แน่นอนครับ ผมเคยเล่นเกมกับตัวนี้ ผมว่าความร้อนจัดการดีมากๆเลยครับผมในการใช้งานนะครับ แล้วก็เครื่องนี้นะครับก็มี นวัตกรรมนะครับผมระบายความร้อนในการเล่นเกมถือว่าโอเคมากเลยครับผมในการใช้งานนะครับ นี่ครับหน้าจอตัวนี้ครับเป็นหน้าจอ AMOLED นะครับอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับเป็น Full High Def นะครับเดี๋ยวผมขอเปิดเครื่องเลยนะครับ ตัวนี้หน้าจอนะครับรองรับ สิบ บิตด้วยนะครับผมสีสันสวยงามแน่นอนครับผมในการใช้งานนะครับ เลนส์มุมกว้างนะครับสามารถรองรับสูงสุดได้หนึ่งร้อยห้าสิบองศาเลยครับผมจากเดิมที่เป็นหนึ่งร้อยสิบเก้าองศาของตัวเลนส์นะครับผมสามารถรองรับสูงสุดได้หนึ่งร้อยห้าสิบองศานะครับผมในสเปคของเจ้าตัวนี้นะครับแล้วก็กล้องมาโครอยู่ที่สี่เซนติเมตรนะครับรองรับสูงสุดนะครับสองล้านพิกเซลนะครับแล้วก็เลนส์นะครับมุมกว้างรองรับสูงสุดได้แปดล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์หลักนะครับอยู่ที่ห้าสิบล้านพิกเซลนะครับ ผมว่าก็โอเคมากเลยครับในการใช้งานนะครับกล้องหน้านะครับผมรองรับสูงสุดได้สิบหกล้านพิกเซลนะครับผม ถือว่าโอเคมากครับรองรับ ห้าจี เป็น Dual Channel ครับก็คือสามารถรองรับ ห้าจี ที่สองซิมเลยนะครับ Wireless นะครับก็สามารถรองรับนะครับผม สองจุดสี่ แล้วก็ ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ แล้วก็รองรับ Wi-Fi หก Wi-Fi ห้า ครับ Wi-Fi สี่ ด้วยนะครับผมในการใช้งานนะครับ Bluetooth เป็น Bluetooth นะครับเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับผมก็คือเป็น Bluetooth นะครับเวอร์ชัน ห้าจุดสาม นะครับกับสเปคตัวนี้ผมว่า โหคุ้มมากครับกับราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน แล้วก็ การใช้งานผมว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคามากเลยครับกับการที่เราจ่ายไปไม่ถึง สองหมื่น ครับ นี่ นี่ครับก็จะมีเมนูเป็นภาษาไทยนะครับของเจ้าตัวนี้ผมรู้สึกว่าสัมผัสแรกผมรู้สึกว่าการทัชมันดีครับผม ดีเหมือนอารมณ์ก็ของ Oppo ครับก็อารมณ์เหมือน Oppo นะครับเคยใช้ Oppo รอม Oppo มันดีอยู่แล้วครับผมในการใช้งาน นี่ นี่ครับเห็นไหมว่ารองรับขึ้น ห้าจี นะครับตัว Wi-Fi ห้าจี นะครับมันจะขึ้นโทรศัพท์เป็น ห้าจี กับ Wi-Fi ตัว ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับก็สามารถรองรับได้นะครับ แล้วก็ Connect ได้เลยครับ เดี๋ยวผมขอ Connect สักครู่นะครับ Wi-Fi นี่ครับเรียบร้อยครับ ก็ Connect Wi-Fi ก็กดถัดไปเลยแต่การสัมผัสผมรู้สึกว่าสัมผัสดีมากเลยครับผมในการใช้งานเนาะรู้สึกว่าเคยใช้งานมาก่อนนี้ครับรู้สึกว่าการทัชนะครับผม ทัชดีนะครับผมในตัวนี้ ท่านเพื่อนผมว่างบประมาณนี้ผมว่าตัวนี้เป็นทางเลือกที่ดีมากเลยครับผมในการใช้งานนะครับ ผมจะขอไม่อวยนะครับผมจะพูดตามความรู้สึกตัวเองที่ใช้งานมานะครับเพราะว่าเข้าใจความรู้สึกของคนครับซื้ออุปกรณ์มันต้องดูนะครับผมว่าการใช้งานเป็นไงบ้างนะครับแต่ตัวนี้ผมว่ามันก็คุ้มนะครับผมในการใช้งาน รู้สึกว่าจับแล้วมัน มันเบามือดีครับแล้วหน้าจอมันก็สีสันมันก็โอเคมากครับอ่านฟอนต์ง่ายสีสันหน้าจอในการดู Netflix เป็น แอล หนึ่ง ถือว่าโอเคมากเลยครับ นี่เลยเห็นครับว่ามือผมจับนะครับก็จับพอดีนะครับผม นี่ นี่เลยครับ แต่ผมชอบมากครับ ตรงเลนนี้คือสวยงามมากเลยครับ ด้านข้างก็แบบ body คือออกแบบดีมากเลยครับ มันอาจจะไม่ได้มนครับ มันจะมีเหลี่ยมตรงนี้นะครับ นี่ นี่ ผมจะขอกดหัดไปเลย ปึ๊บ นี่ครับ รอสักครู่นะครับผม ข้ามได้เลยครับ เราสามารถกดข้ามได้เลย มันจะมีให้เลือกครับ ผมจะเลือกแบบนี้นะครับ นี่ครับ สามารถสแกนใบหน้า สแกนลายนิ้วมือ แล้วก็รหัสผ่านได้ครับ นี่ ผมขอข้ามเลยนะครับ เรียบร้อยครับ เป็น Realme ยู ไอ นะครับ เป็น Android เวอร์ชันสิบสอง นะครับผม นี่ ก็เป็นเหมือน Color โอ เอส นะครับ ผมไม่ต่างกันมาก โห ผมว่าสีสันหน้าจอคือสีสันสวยงามมากเลยครับ นี่เลยครับ ก็จะมีแอปนะครับ เปิดเครื่องมาก็จะมีแอปพวกนี้นะครับผมให้เราใช้งานนะครับ ก็จะมี Shopee พวก Facebook นะครับ ก็แอปต่างๆครับผมที่เราสามารถนะครับ สามารถเชื่อมต่อผ่าน Android Auto ได้นะครับผม เวลาเราขับขี่ในรถยนต์นะครับผม นี่ นี่ครับ นี่เลย ตัวกล้องนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ากล้องให้ดูนะครับ นี่ แล้วก็เดินการต่อ เลนส์หลักก็จะเป็นเลนส์ห้าสิบล้านนะครับผม นี่ครับ นี่เราสามารถตั้งค่าเพิ่มนะครับ ว่าจะถ่ายเป็นตัว ห้าสิบ ล้านได้ไหมนี่ครับ นี่ก็จะมี ห้าสิบ ล้าน แล้วก็กดถ่ายดูครับ ครับ เดี๋ยวผมขอถ่ายดูนะครับ ห้าสิบ ล้าน ปึ๊บ ดูนะครับ เห็นไหมครับว่าเป้าคือมันซูมได้ดีมากเลยครับ กับกล้อง ห้าสิบ ล้านของเจ้า Realme นะครับ ก็จะมีฟังก์ชันนะครับผม Portrait หรือว่ารูปคนแล้วก็รูปถ่ายธรรมดาแล้วก็วิดีโอนะครับ วิดีโอนะครับผมกล้องหลังสามารถถ่ายได้สูงสุดนะครับผม สี่ เค นะครับผม แล้วก็กล้องหน้านะครับผมถ่ายได้สูงสุดคือนี่ครับ กล้องหน้าถ่ายได้สูงสุดผมขอตั้งค่าก่อนนะครับ นี่ครับ กล้องหน้าถ่ายได้สูงสุดก็คือ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ นี่ผมว่าสีสันนะครับ กล้องหน้าถือว่าถ่ายวิดีโอถือว่าโอเคมากเลยครับ นี่ครับ ก็จะมีอาการนะครับผม สีสันหน้าจอผมว่าโอเคครับ แล้วก็ตัวกล้องนะครับทำในการใช้งานถือว่าลบรอยนะครับผม ถือว่าดีมากนะครับผมในการใช้งาน กล้องหลังตัวนี้ครับผมมีการสั่นนะครับ สามารถถ่ายวิดีโอได้ สี่ เค อย่างสบายๆ แล้วก็ตัวนะครับผมสามารถถ่ายเลนส์ไวถือว่าตอบโจทย์นะครับในการถ่ายเลนส์ไวนี่ครับ เลนส์ไวถ่ายได้สูงสุดนะครับผม หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ แต่ถ้าเลนส์ normal ถ่ายได้สูงสุด สี่ เค นะครับ แล้วก็เลนส์ซูมนะครับผมถ่ายได้สูงสุด สี่ เค นะครับ นี่เลยวิดีโอถือว่าตอบโจทย์ครับ โอ้ เลนส์ซูมทำงานได้ดีนะครับผม เลนส์ไวก็ทำงานได้ดีครับ ดูครับ โหชัตเตอร์คือเร็วมากเลยครับ โซนี่นี้เก่งเรื่องชัตเตอร์เร็วอยู่แล้วครับผม นี่เลนส์ซูมครับ ถือว่าเรื่องกล้องครับ เพื่อนๆหลายคนซื้อไปถ่ายรูปผมว่าตัวนี้หายห่วงแน่นอนครับในการถ่ายรูปผมว่าตัว Realme ทำงานประสิทธิภาพในการถ่ายรูปถือว่าดีครับผม กล้องหน้าดูนะครับ กล้องหน้า มีบท multi นะครับ แล้วก็สามารถปรับได้นะครับผมเห็นไหมครับ กล้องหน้าคือแบบ ปรับได้ครับผมปรับได้ครับ แต่อาจจะอยากใครชอบธรรมชาติก็ไม่ต้อง retouch ครับ มีการเปิดนะครับโหมดธรรมชาติด้วยนะครับ แล้วก็จะมีโหมดต่างๆนี้ครับ ให้เราเลือกนะครับผมหลายแบบครับผม ปรับหน้าปรับตาเสริมแต่งต่างๆ สามารถปรับคางจมูกครับผมสามารถปรับได้หมดนะครับ แล้วก็จะมีฟิลเตอร์นะครับเสริม เสริมนะครับผมแล้วก็จะมีปรับได้หมดครับ กับเจ้าตัวนี้ นี่ครับก็จะประมาณเป็น basic ของกล้องทั่วไปครับ แต่คุณภาพกล้องตัวนี้ผมว่าก็โอเคมากเลยครับผมในการใช้งานมี เอ ไอ ด้วยนะครับผม เอ ไอ ในการถ่ายรูปนะครับ เช่นเราจับบุคคลเราจับสุนัขเราจับใบไม้ต้นหญ้าอย่างเงี้ยครับก็จะมีการถ่ายนะครับผมปรับนี่ครับ นี่นะครับ การ touch ผมว่าตัว touch นะครับ ก็สามารถตั้งค่าได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปตั้งค่านะครับ refresh rate ของหน้าจอนะครับ แล้วก็จะมีโหมด dark mode ด้วยนะครับ นี่ครับ refresh rate นะครับ เราสามารถตั้งได้เป็นสูงนะครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ได้หรือจะเลือกเป็นอัตโนมัตินะครับ ปรับตามการใช้งานของเรานะครับ ผมจะนี่ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ถือว่าลื่นมากเลยครับผม โหลื่นจริงครับ ผมว่า touch ของ ยู ไอ ของตัว Realme มัน touch มันดีอยู่แล้วครับผมในการใช้งานนะครับ นี่ อันนี้ Facebook ผมเคยใช้งานก่อนหน้านี้มา ผมว่าในการใช้งานพวกในการส่งแอปต่างๆครับ พวกแอป Messenger ไลน์ หรือว่าตัว Facebook นะครับ ในการใช้งานถือว่าไหลลื่นนะครับ ผมไม่มีปัญหาแน่นอนครับ เล่นเกมตัวนี้ผมได้ทำการทดสอบแล้วสามารถปรับได้ลื่นไหลแน่นอนครับ แล้วก็ระบายความร้อนถือว่าดีพอสมควรครับ เพราะว่ามีเทคโนโลยีระบายความร้อนนะครับ ของเจ้ารุ่นนี้นะครับ ถือว่าตอบโจทย์ผมมากครับในการใช้งานผมชอบน้ำหนักครับ น้ำหนักมันเบาดีครับผมในการใช้งานนะครับ นี่ครับแรมแปดจิกผมว่าทำงานเหลือๆมากเลยครับในการใช้งาน เห็นไหมครับว่ามันลื่นไหลดีนะครับในการทัช อืม ก็จะมีตัว เอ็น เอฟ ซี นะครับ สามารถปล่อย Wi-Fi ตัวนี้เป็นตัว ห้า กิกะเฮิรตซ์ ด้วยนะครับ Wi-Fi นะครับ ไฟแฟลชก็จะอยู่ด้านหลังนะครับ ตรงกล้องนะครับผม ผมว่าตัวกล้องนี้ออกแบบสวยงามมากเลยครับ ตัดกับขอบนี้ผมชอบมากเลย นี่ครับ แล้วก็จะมี Multi Screen นะครับ สามารถเชื่อมต่อกับคอมเพื่อเอาหน้าจอนะครับ ขึ้นบนหน้าจอคอมได้นะครับ ตรงนี้เลย มี แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับเป็น ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ถือว่าแบตเตอรี่จัดการพลังงานได้เต็มๆวันถือว่าสบายครับผมในการใช้งานนะครับ หน้าจอ AMOLED สีสันถือว่าสวยงามครับ นี่เลย เห็นไหมครับ นี่เลยครับ ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ หน้าจอผมว่าเปิดสูงสุดนะครับ ถือว่าสู้แสงมากๆเลยครับ ผมดูครับ ผมจนแสบตาครับ ตอนนี้สามารถเอาไปออกในที่กลางแจ้งถือว่าไม่มีปัญหาแน่นอนครับ กับหน้าจอ AMOLED ตัวนี้คุณภาพนะครับ เป็นเกรดที่ดีนะครับผมในการใช้งานนะครับ แล้วก็จะมีโหมดเกมโหมดต่างๆครับผมให้เพื่อนๆนะครับ ผมสามารถเลือกในการเล่นเกมว่าเปิดโหมดเกมดีไหมในการใช้งานนะครับ ผมว่ารุ่นนี้คือรุ่นที่ตอบโจทย์มากเลยครับในการใช้งาน เพราะว่า ซี พี ยู ตัวนี้มันก็เก่งเรื่องการระบายความร้อนอยู่แล้วครับของ Dimensity นะครับ ถือว่าจัดการพลังงานและก็ระบายความร้อนถือว่าโอเคมากครับสำหรับนะครับผมเคสที่แถมมาก็ใส่ได้เลยครับผมนี่เลย ก็ใส่นะครับผมเป็นเคสนะครับผมเป็นยางนะครับ โหใส่แล้วก็สวยงามนะครับผมนี่เลยครับ จะเป็นเคสนะครับผมที่ไม่ได้ใสมากนะครับ จะโทนแบบว่าสีแบบขุ่นๆนิดนึงครับ ถือว่าใส่แล้วถือว่าสวยงามครับ ที่แถมมาในกล่องให้เราครับ ถือว่าดีมากเลยครับผมกับเนื้องานของเคสนะครับ ก็ควบคุมนะครับผมบริเวณหน้าจอได้อย่างดีมากครับกับตัวเคส แล้วก็คุมเลนครับ ถือว่าจับแล้วตัวเคสนี้สวยงามจริงครับผมนี่เลยนี่ครับ นี่เลย นี่ครับสวัสดีครับผมก็มาแกะกล่องแล้วก็พรีวิวสั้นๆนะครับ เพียงเท่านี้นะครับกับสมาร์ทโฟนนะครับตัว realme จี ที Neo สาม นะครับ แล้วก็จะมีรีวิวเต็มนะครับผมในภายภาคหน้านะครับที่ผมจะทำการใช้งานมานะครับ จริงๆผมก็ใช้งานมาแล้วแหละ เดี๋ยวผมจะมามีคลิปรีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ